ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านอีกครั้งนะผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องคมลำปาง2236นะครับผม ก็หายไปนานนะผม เพื่อก็วันนี้ตอนอัดคลิปนี้ก็เพิ่งจะฟื้นจาก การเป็นไข้นะผมไปฉีดวัคซีนมาเข็ม2เนาะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกๆท่าน วันนี้ ผมก็ได้หยิบยกเอาเหรียญ หลวงพ่อรวยรุ่น หมื่นยันนะผมหรือ อีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันก็คือวัตถุมงคลรุ่นรวย89ไตรมาสเมตตาบารมีนะครับผมซึ่งจัดสร้างและออกที่วัดหัวคุ้งนะครับผมตำบลไผ่ล้อมอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งวัดนี้หลวงพ่อรวยให้การอุปถัมภ์นะครับผม วัตถุมงคลรุ่นนี้ก็สร้างมาด้วยกันหลายรูปแบบนะครับผมอาทิเช่นรูปหล่อลอยองค์เหรียญใบเสมาแล้วก็เหรียญเม็ดแตงนะครับผม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับผม ก็เพื่อสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะสงฆ์ของวัดหัวคุ้งนะครับผมโดยหลวงพ่อรวย อธิษฐานจิตปลุกเสกเป็นพิเศษนะครับผมก็ได้มีการทำพิธีอยู่2ครั้งนะครับผมครั้งที่1พุทธาภิเษกณอุโบสถวัดตะโกนะครับผม หลวงพ่อรวย ท่านประธานจุดเทียนชัยนะครับผมส่วนครั้งที่2หลวงพ่อรวยเมตตาอธิษฐานจิต เดี่ยวนะครับผมณอุโบสถวัดหัวคุ้งนะครับผม ครับสำหรับข้อมูลในการทำคลิปนี้ผมก็อ้างอิงมาจากโบชัวของวัดหัวคุ้งนะครับผมแล้วก็ ค้นหาข้อมูล มาอย่าง ละเอียดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีการผิดพลาดหรือ เพื่อที่จะให้ ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้รับความรู้แล้วก็อยากเช่าหาหรือว่าเก็บสะสม ให้มีความเป็นมาตรฐานระดับสากลนะครับผม วันนี้ผมก็ได้หยิบยกเอาเหรียญ ใบเสมานะครับผมของ รุ่น รวยหมื่นยันนะครับผมหรือ รวย89ไตรมาสเมตตาบารมีนะครับผมก็มีการจัดสร้างด้วยกัน หลายเนื้อนะครับผมก็จะมีทั้ง เนื้อเงินลงยาแดงนะครับผมซึ่งสร้าง200เหรียญนะครับผมแล้วก็เนื้อเงินลงยาน้ำเงินสร้าง800เหรียญส่วนลงยาเขียวนั้นสร้างเพียง1เหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญตัวอย่างหรือว่าเหรียญต้นแบบนะครับผม เหรียญต้นแบบนี้จะอยู่ที่พระอาจารย์หน่อยนะครับผมเจ้าอาวาสวัดหัวคุ้งนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองขาวหรือเนื้ออัปปาก้านะครับจัดสร้าง 2,553 เหรียญนะครับผมซึ่งเป็นปีพ.ศ.ที่จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็จะมีเนื้อทองแดง ลมมันปูนะครับผมจัดสร้าง 5,000 เหรียญนะครับ เนื้อนวโลหะจัดสร้าง 1,000 เหรียญนะครับผม ครับเรามาเริ่มดูเหรียญกันเลยนะครับผมเหรียญที่เห็นในรูปนี้ก็คือเหรียญเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับผม ซึ่งหายากมากๆนะครับผมเบสิกการดูพระเหรียญนะผมตัวทั่วไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เซียน ระดับประเทศหรือใดๆก็ตามแต่แล้วก็ ทุกท่านได้กล่าวไว้แล้วนะครับว่าเบสิกการดูเหรียญนั้นก็คือจดจำบล็อกจดจำแม่พิมพ์ ให้แม่นยำนะครับผมแล้วก็เหรียญจะต้องไม่บวม นะครับ ธรรมชาติของเหรียญเหรียญต้องคมชัดนะครับผม สำคัญก็อย่าลืมนะครับ จดจำแม่พิมพ์จดจำบล็อกให้ดีๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะด้านหน้าของเหรียญเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับผมสังเกตได้ว่าใบหน้าคมชัดนะครับ ครับรายละเอียดด้านหน้าจะเหมือนกัน นะครับผมเรามาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนี้เนื้อเงินนี่จะมีการต่อโค้ดนะนะครับผม บริเวณ ตรงที่ผมวงกลมไว้ด้านซ้ายมือนะผม ตรงไก่ตัวด้านซ้ายมือนะครับของจอนะครับจะมีการต่อโค้ดนะแล้วก็ด้านขวามือบนหัวไก่ ตัวทางขวาของจอนี้จะมีการตอกรอเรือนะครับ โค้ดรอเรือนะครับผมนั่นก็คือ มาจากคำว่ารวยนะครับผมส่วนเนื้อเงินจะมีการรันเลข number นะครับผมซึ่งตัวเลข run number นั้นจะอยู่ด้านล่างของตัวไก่ ด้านซ้ายของจอนะครับผม จดจำโค้ดตัวนะ ให้แม่นยำนะผม โค้ดตัวนะนี้จะเป็นตัวเดียวกันทั้งหมดทุกเนื้อนะครับ จดจำรายละเอียดเส้นสายตัวหนังสือคมชัดตัวไก่ ขนไก่เป็นแท่งนะครับคมชัดลูกตาไก่นี้จะเป็นเม็ดเลยนะครับผม อันนี้ก็คือลักษณะโดยรวมของเหรียญเนื้อเงินนะครับสำคัญเลยนะครับ อยากให้ทุกๆท่านจดจำธรรมชาติของการปั๊มเหรียญนะครับนั่นก็คือตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ ไม่มี ความเบลอนะครับผม พื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับว่าเวลาเราลงกล้องลง ไปส่องดูแล้วเราจะเห็นได้ว่าโอ้โหตัวไก่นี่จะคมชัดเป็นแท่งเลยนะครับตัวหนังสืออักขระยันต์จะคมชัดพื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ครับจดจำภาพโดยรวมของเหรียญนะครับผมธรรมชาติของเหรียญนะครับ ลองนึกเอานะว่าเหมือนเราเอาบัตรประชาชนไปถ่ายเอกสารนะครับผมของที่ถ่ายออกมายังไงก็ไม่ชัดครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีก จุดหนึ่งนะผมที่ผมทำ ตำหนิหรือว่าชี้ตรงบริเวณลูกศรสีเขียวนะครับผมเพื่อนๆสังเกตแล้วจดจำให้ดีนะครับว่า ตัวไก่ บริเวณหางไก่ตัวด้านขวามือของจอเนี่ย จะมีเส้นแตกชนขอบเหรียญนะครับ จะมี ทุกเนื้อนะครับผมสังเกตว่าจะมีเส้นแตกไปชนตรงขอบนะครับผมแล้วก็ดูภาพโดยรวมนะครับว่า ตัวไก่ตาไก่จะคมชัดมากเลยนะครับผมอันนี้คือลักษณะของเหรียญแท้แต่ สำคัญนะครับจดจำตรงบริเวณเส้นแตกตรงหางไก่นะครับว่าทุกเนื้อจะมีเหมือนกันหมด นะครับ ครับเรามาดูต่อนี่ใน เนื้อนวะนะครับผมเนื้อนวะจัดสร้างเพียง 1,000 เหรียญนะครับผม เนื้อนวะบล็อกด้านหน้าจะ สังเกตได้ว่าจะเป็นบล็อกเดียวกันกับเนื้อเงินเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ดู หูเหรียญจะไม่มีการเจาะนะครับผมเนื้อเงินก็เช่นกันนะครับจะไม่มีการเจาะหูเหรียญ แล้วด้านหลังของเหรียญนั้น เนื้อนวะจะมีการ run number หรือต่อโค้ดตัวเลขนะครับ บริเวณตรงกลางเหรียญนะครับผม อันนี้นะครับผมนี่ก็คือเนื้อนวะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะด้านหลังของเหรียญเนื้อนวะนะครับผม ซึ่งบริเวณที่ผมวงกลมสีแดงไว้ทั้งสองรูปนั้นด้านซ้ายและด้านขวานั่นก็คือจุดสังเกตว่าเนื้อนวะจะมีการ run number หรือว่าต่อโค้ดตัวเลขตรงบริเวณตรงกลางเหรียญนะครับผม แล้วก็จะมีการต่อโค้ดตัวนะ ตรง ด้านบนนะครับผมของคำว่า อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมที่ผมวงกลมไว้ฮะตรง ในภาพนะครับ สังเกตได้ว่าโค้ดตัวนะ จะเป็นโค้ดเดียวกันกับ เนื้อเงินนะครับผม ที่สำคัญนะครับจดจำโค้ดตัวเลขต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดตัวนะนะครับผมซึ่งโค้ดตัวนะนั้น อยากให้ทุกๆท่านจดจำให้ดีนะครับผมฟอนต์หรือว่ารูปแบบต้องเป็นดั่งในรูปภาพนี้นะครับเพราะว่าเนื้อโค้ดตัวนะนี้จะเป็นตัวเดียวกันทุกเนื้อนะครับลักษณะโค้ดตัวนะจะต้องเป็นแบบในรูปภาพนี้เท่านั้นนะครับผม จดจำให้แม่นยำนะครับ ดูบ่อยๆส่องบ่อยๆนะครับผมแล้วทุกท่านจะจดจำแล้วแยก แท้เก๊ได้อย่างแน่นอนครับ ครับต่อมาเรามาดูเหรียญเนื้ออาปาก้ากันบ้างนะครับผม บริเวณด้านหน้าของเหรียญก็จะเหมือนกับเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะนะครับผมบล็อกเดียวกันนะครับ สังเกตดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับเส้นหน้าผากคมชัดดวงตาเป็นเม็ดไข่ปลาตัวหนังสือเส้นสายอักขระตัวยันพื้นผิวเหรียญนะครับผม สังเกตให้ดีนะผมว่าตัวหนังสืออักขระยันคมชัดเป็นแท่งนะครับพื้นผิวเหรียญเรียบตึงและที่สำคัญในการ ชี้ว่าเหรียญนี้คือเนื้ออัปปาก้าก็คือการต่อโค้ดตัวนะ ใต้เข่าซ้ายของหลวงพ่อรวยนะครับผม เหรียญเนื้ออัปปาก้าต้องมีตัวนะตรง ใต้เข่าซ้ายของหลวงพ่อทุกเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะด้านหลังของเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับผมสังเกตได้ว่าตัวหนังสือคมชัดนะครับผมตัวไก่หางไก่อักขระยันต์นี้จะคมชัดนะครับผม ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับผม พื้นผิวเหรียญเรียบตึงขอบเหรียญจะตั้งเป็นสันนะครับผม อันนี้ก็คือลักษณะภาพโดยรวมด้านหลังนะครับอัปปาก้าจะไม่มีการ run number นะครับ ครับเราดู เนื้อทองแดงกันบ้างนะครับผมเนื้อทองแดงก็บล็อกด้านหน้าจะเหมือนกันกับ เนื้อเงินเนื้อนวะแล้วก็เนื้ออัปปาก้านะผมสังเกตได้ว่าใบหน้า รูปลักษณ์รูปทรงของหลวงพ่อนั้นจะเป็นดั่งบล็อก เนื้อเงินอัปปาก้าแล้วก็นวะนะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับ basic การดูเหรียญที่กล่าวมาเบื้องต้นนั้นก็คือพื้นผิวเหรียญเรียบตึงนะครับผมอักขระตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะภาพโดยรวมของเนื้อทองแดงนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของเหรียญ ทองแดงนะครับผมสังเกตได้ว่า จะมีการต่อโค้ดตัวนะบริเวณ คำว่าด้านบนของอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมซึ่งเป็นการต่อโค้ดตัวนะหน้าแถว ยันนะครับที่ผมวงกลมไว้นะครับอันนี้ก็คือเนื้อทองแดงนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นลงผมจะลงกล้องส่องให้ดูอีกครั้งนะผมรูปนี้จะเห็นได้ชัดว่าที่ผมบอกว่าจดจำใบหน้าจดจำบล็อกแม่พิมพ์ให้แม่นยำนั้นก็คือ นี่ครับสังเกตว่า แม่พิมพ์ของแท้บล็อกเหรียญแท้นั้นจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผมดวงตาหลวงพ่อคมชัดเป็นเม็ดไข่ปลาแล้วก็สังเกตดูพื้นผิวเหรียญนะครับเรียบตึงตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งนะครับ แล้วก็สังเกตลูกศรด้านขวามือที่ผมชี้ลงไปในซอกแขนจะมีเส้นรัศมีนะครับซึ่งเกิดจากการปั๊มนั่นเองนะครับผมจดจำบล็อกจดจำแม่พิมพ์ให้แม่นยำนะครับ แล้วทุกท่านจะแยกแท้เก๊ได้อย่าง ดีเยี่ยมแล้วก็สะสมได้อย่างถูกทางนะครับ นี่ครับจะเป็นรายละเอียดที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับว่า ตรงบริเวณหางไก่ตัวด้านขวามือ ของเหรียญนะครับผมจะมีเส้นแตกชนขอบนะครับจะมีทุกเนื้อนะครับผม จดจำให้ดีนะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับผมลักษณะภาพโดยรวมด้วยนะครับ สังเกตได้ว่าเห็นไหมครับว่าตัวยันตัวหนังสืออักขระคมชัดขนไก่ อันนี้ก็เช่นกันนะผมเป็นเนื้อเงินแล้วก็นวะนะครับก็จะมีเส้นแตก ตรงหางไก่เช่นกันนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปภาพที่ผมมาเปรียบให้ดูนะครับเพราะว่าผมว่าเหรียญแท้กับเก๊แตกต่างกันอย่างไรนะผม ซึ่งถ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ได้รับชมคลิปมาเบื้องต้นแล้ว ก็จะแยกว่าเหรียญด้านซ้ายแท้ ส่วนเหรียญด้านขวามือนั้นเก๊นะครับผม ซึ่งมันเก๊ห่างมากนะครับผมจดจำ บล็อกจดจำแม่พิมพ์แม่นยำแล้วเรา แยกแท้เก๊ได้อย่างแน่นอนครับ ดูนะครับว่าความคมชัด นะครับอักขระหน้าตาหลวงพ่อก็เบลอแล้วครับของเก๊ส่วนของแท้นั้นสวยงามนะครับผมคมชัด อันนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งครับก็คือเนื้อนวะนะครับผมซึ่งของเก๊พยายามจะทำเลียนแบบนะครับ สังเกตจากรูปได้เลยนะครับบริเวณที่ผมวงกลมนั้นก็คือใบหน้าของหลวงพ่อของแท้คมชัด ลูกตาของหลวงพ่อนั้นเป็นเม็ดไข่ปลาคมชัดนะครับส่วนของเก๊นั้น ดูลักษณะโดยรวมของเหรียญแล้วจะดูเบอร์เบอร์ตัวหนังสืออักขระยันต์เส้นสายรายละเอียดไม่คมชัดนะครับจะดูเบอร์เบอร์ส่วนของแท้นั้น สังเกตได้ว่าพื้นผิวเรียบตึงแล้วก็ตรงสื่ออักขระนั้นชัดเจนที่สำคัญดูเม็ดตาของหลวงพ่อนั้นจะคมชัดมากนะครับผม ครับหวังว่าทุกๆท่านคงจะได้รับความรู้ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับผมคมลำปางก็ตั้งใจทำทุกคลิปนะครับผมอาจจะช้าหน่อยนะครับผมแต่ก็ ในการทำคลิปแต่ละคลิปก็ทำด้วยความตั้งใจแล้วพยายามหาข้อมูลที่แท้จริงนะผมเพื่อมาเป็นการอ้างอิงในการเก็บสะสมหรือศึกษาเช่าหานะครับเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่เขาเล่นเช่าหาหรือเพื่อเป็นแนวความรู้แนวสะสมให้กับนักสะสมทุกๆท่านนะครับผมอย่าลืมนะครับผม ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เก่งหรือว่าทำตัวเป็นเซียนใหญ่อะไรมากมายนะครับ แค่มีความตั้งใจอยากจะทำคลิปออกมาเท่านั้นเองนะครับผม
ครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะให้เช็ควัตถุมงคลให้นะครับผมก็สามารถแอด ID Line มาตามที่โชว์ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับผมแล้วก็หรือว่า สแกน QR Code ได้เลยนะครับผมหรือใครอยากเช่าหาวัตถุมงคลอยากให้ ผม หาให้ นะครับก็ ยินดีนะครับเป็นตัวแทนนะครับที่จะ จัดหาวัตถุมงคลให้นะครับผม สำหรับวันนี้ ก็อยากให้ทุกๆท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ